สวัสดีนะครับ วันนี้วันที่ 8 ธันวาคมนะฮะ และมีของแปลกใหม่มาด้วยนะครับ เอ้ย เดี๋ยวไอ้นี่ผมรู้จักว่ะ เหมือนผมเคยดู YouTube เขาอะ PIZ0 นะครับ แต่อ่านว่า Piso Piso อะไรสักอย่าง แต่ว่าตัว O ไม่ใช่ตัว O อ่ะ มันเป็น Zero นะครับ แต่ดูเหมือน Fortnite เขาก็เขียนด้วยตัว O นั่นแหละ ดูไม่เหมือนเลขศูนย์อะ Piso Locker อ๋อ Locker Bundle ก็คือเขาเลือกล็อกเกอร์ไว้แบบไหนก็ขายเซตนั้นครับ Weekly Legendary Quest อันนี้คือผมทำไปหมดแล้วอ่ะก็จะบอกว่ามันมี plenty of work มีงานมากมาย Good Bounty Hunter track down bounties and complete your contract before time runs out ก็อันนั้นแหละ ไอ้ที่เป็นbounty 25 ครั้งนั่นแหละครับ Earn hearty payout of XP โอ้โหแต่ผมเสร็จไปหมดแล้วนะฮะ อันนี้คือ Diamond Diva Pack นะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมกดไปดูใน Item Shop มันกด X ได้เลย แต่มันรวนๆไงก็ไม่รู้อะผมก็เลยจะค่อยๆ ขยับไป Item Shop เอาเองทีหลังดีกว่าครับ อันนี้คือ เรื่องของมึงเถอะ มึงจะใช้ล็อกเกอร์แบบไหนแหมถ้ามันโปรโมทไอ้เวนอย่างกับกูจะใส่แพงก็แพงเงี้ยสอง มันก็มีคนบ้าซื้อนะ เอาจริงๆนะ คือก่อนหน้านี้ที่เป็นล็อกเกอร์ของใครคนหนึ่งที่เป็นชุดของสวิตเซอร์แลนด์เหรอที่เป็นเหมือนเป็น character ผู้หญิงอะแล้วก็เป็นชุดขาวขาวแดงๆ สลับกันไปสลับกันมา แล้วมีคนซื้อเยอะมากนะครับ เป็นเหมือนชุดนักแข่งนักกีฬา สีแดงอะสีแดงสลับขาวครับ เป็นธงชาติสวีเดนอะเอ้ย <laughs> โทษทีธงชาติสวิตเซอร์แลนด์นะครับ สวีเดนมันเหลืองน้ำเงินโอเค เดี๋ยวผมแหม Diamond Diva Pack ครับ เสียดายตรงที่ว่าตัวละครน่ะสวยดีนะ แต่มันเป็นตัวที่มันมีขายไง ปกติแล้วมันก็มีครับตัวเนี้ยเห็นนะก็ผมก็ซื้อไง Assassin Athlete อะไรนั่นน่ะ Adventure Assassin มันเป็น character เดียวกันนะแล้วมันก็เอามาเปลี่ยน texture skin เท่านั้นเองครับทำไมถึงทำแบบนี้ แต่เอาจริงๆ 600 V-Bucks แม่งก็คุ้มอยู่กับ100 บาทนะ <laughs> แล้วได้ skin ด้วยนะครับ สวยดีนะ Diamond Purchase แม่งเลย อ่ะ Item acquire ของผมน่าจะเสียประมาณ107 บาทภาษี 7% นะครับ มันมีการหักภาษีเพราะว่ามันเป็นบัตรของ True Wallet พอดีมันมี ผมเติมเงินเข้าไป100แล้วมันมีค้างอยู่ข้างในประมาณ70 บาท ก็ซื้อ คือมันเติมเข้าไปได้ทีละ100อ่ะต่ำกว่า100ก็ไม่ได้ครับ50 บาทยังไม่ได้เลยขั้นต่ำ100ผมก็เติมไว้แบบ พอกับที่ซื้อนั่นแหละฮะอ้าวเฮ้ย ก็กู ซื้อไปแล้วไม่ใช่เหรอเอาหายไปแล้ว ต้อง mark ไว้ Toggle favorite mark ไว้ก่อนค่อยใส่ Toggle favorite Toggle favorite ไว้เพราะว่า เอาเชี่ยของหาย เพราะว่าของที่ผมเสียตังค์ผมมักจะ favorite เอาไว้ก่อน <laughs> มันเป็นของที่กูเสียตังค์ ตอนแรกผมมี 2,800 ขึ้นมา 3,400 โอเคน่าจะถูกอยู่ ของลบคูณหารไม่ค่อยแม่นนะ อะไรวะเนี่ย Fortnite Fashion Show Oh my god dude Fortnite Fashion Show เปลี่ยนไป Bunny KK Cider โอเคฮะผมพักหลังนี้ไม่ได้ขยันเก็บเลเวลแล้วครับคือแต่ควรจะมาทำคือผมตั้งใจว่าจะมาทำนะครับ เพราะว่ามันมีเลเวล220อีกเช่นเคยซึ่งถ้าเล่นแบบขี้เกียจขี้เกียจเนี่ยยังไง100เนี่ยได้อยู่แล้วครับ แต่ว่าถ้าจะเอา220เนี่ย คือต้องขยันมากๆต้องขยันเล่นมากๆนะครับ ต้องเล่นซ้ำบ่อยๆไม่ต้องเล่นแข่งธรรมดาก็ได้ครับแข่งเล่นในทีมลัมเบิลซ้ำๆไปแต่มันจะเบื่อเบื่อไงเวลาที่ เล่นเยอะมากๆมันจะเบื่อมากนะครับ อย่าง เดือนที่แล้วที่ผ่านมานะพฤศจิกายนเต็มๆทั้งเดือนผมเก็บเอาวูล์ฟเวอรีนไง อย่างที่ลงคลิปไปนะครับวูล์ฟเวอรีน holo foil นะครับ ก็กว่าจะได้ เบื่อเหมือนกันนะเอาจนเบื่อเลยนะครับแม่ง bug อีกแล้วเนี่ย เนี่ยเอาจนถึงเลเวล 220 นะครับ แล้วถามว่าเอามาแล้วมันความรู้สึกของการที่แบบได้มาแล้วรู้สึกยังไงฮะ ไม่ค่อยได้ใช้ครับ แล้วพอมันผ่านซีซั่นไปเนี่ย มันก็กลายเป็นของเก่า คนก็ไม่ค่อยใส่กันแล้วครับ เขาจะใส่ในแค่ซีซั่นนั้นตอนที่ได้ โชว์ว่า เฮ้ย กูแม่งเล่นไปถึง max นะ เลเวลได้ของรางวัลสูงสุดนะครับ ซึ่งผมบอกเลยว่า มันไม่รู้จะเอาไปเพื่ออะไรอ่ะ <laughs> คือเอาเพราะว่าอันเนี้ย Addition นะ Assassin skin นี้แหละ คือเอาเพราะว่ามัน เดี๋ยว <laughs> พูดไป เอาเพราะว่ามันรู้สึกอยากเอาชนะเขาแค่นั้นเองครับ แต่พอได้แล้ว มันก็ไม่ค่อยได้ใส่ฮะ อันนี้คือแปลกมาก สำหรับผมคือแปลกมาก เดี๋ยวใส่ skin เก่าแล้ว save ก่อน จะได้ไม่ลืมว่าก่อนหน้านี้กูใส่อะไรมา save slot มันเยอะขึ้นนะ เนี่ยอย่างถ้าเกิด ผมทุ่มเทอีกมันก็ต้องใช้เวลามากนะครับ ในการเอาเลเวล 220 แล้วก็ไม่รู้ว่า มันจะคุ้มกันตรงไหนครับ ในเมื่อเราได้มาแล้ว ไม่ค่อยได้ใส่ครับ ไม่ใส่เลยด้วยอ่ะ ผมแทบไม่ได้ใส่เลยครับ ผมใส่แต่ skin ที่เราเสียตังค์เสียเงินเงินบาทอ่ะ เงินไทยบาทอ่ะ กูพูดตรงๆเลยฮะ ใช้น้อยมากๆครับ ไม่ใส่เลย skin Battle Pass นี่ผมใส่ น้อยมากอะ เปอร์เซ็นต์ในการใส่น้อยมาก เพราะว่าผมจะวนเวียนอยู่กับ skin ที่ซื้อมาจาก item shop จริงๆนะครับ คือ เสียเงินจริง เรารู้สึกว่ามันน่าเสียดายที่เราจ่ายไปแล้วแล้วเราต้องใส่ครับ อะไรแบบนั้น เนี่ย skin Battle Pass พวกนี้โอ้โหใส่วนใส่น้อยครับ ก็ไม่รู้ว่าบ้าทุ่มเทซื้อมาทำไม ถ้าไม่ซื้อแต่แรกเราก็คงจะได้ใส่ พวก skin Battle Pass แหละครับ วนไปวนมา อ่ะ ก็ซื้อไปแล้วนะครับ มันถอยกลับมาไม่ได้ละ น่าเสียดายอย่างนี้กูไม่น่าซื้อแอตติชัวเลย เราจะไปรู้อนาคตได้ยังไงกันใช่ไหม บ้าบอจริงๆ สุดท้ายก็มาขายแบบนี้ครับ คือ 100 บาทอย่างเงี้ยไงกูก็ซื้ออยู่แล้วอะ กับ 600 V-Bucks เดี๋ยวนี้มันถูกลงเรื่อยๆนะ เมื่อก่อนมัน 170 บาท แล้วก็ลดมา 130 บาท ตอนนี้100เดียวครับโห100เดียวกูก็เอาอะ <laughs> ไอ้ Fortnite Crew เนี่ยกูไม่เอาครับ เดือนหนึ่งอะ per month น่ะ295 บาท แต่ มันก็ มีคนที่แบบเป็นสตรีมเมอร์ส่วนใหญ่เขาจะทุ่มเทเอาทุกอย่างจริงๆนะครับ แต่ว่าผมไม่ อ๋อแล้วก็ผมเห็นที่เขาซื้อ Battle Pass กันโอ้เอากันเต็ม max เลยนะครับ ซื้อกัน tier 100เลยครับ ก็น่าอิจฉาอยู่แต่มันใช้เงินซื้ออ่ะโถกูไม่มีเงินอ่ะ กูต้องเล่นแบบพยายามทุ่มเทไปครับซึ่งไอการเอาเลเวล100นะมันไม่ยากแหละครับเล่นขี้เกียจขี้เกียจก็ได้ไงคืออันนี้ผมไม่ค่อยเครียด เลเวล100แต่เครียดตรงที่ว่าถ้ากูจะเอา2ยี่เนี่ย เครียดครับเครียดจริงๆครับ มันต้องทุ่มเทแบบสุดๆเลยคือเล่นซ้ำๆจน เรียกว่าไม่ต้องคือเอาเลเวล100โดยที่ไม่ต้องหวังพึ่ง weekly challenge หรืออะไรแบบเนี้ย คือเราต้องเอาด้วยความ ขยันน่ะเล่นในโหมดธรรมดาหรือทีม Rumble ซ้ำๆจนกว่ามันจะถึง100ครับอย่างซีซั่นที่แล้วเนี่ย ผมได้ของExtravaganza ช่วยอันนั้นผมก็ นอกเหนือความคาดหมายอยู่เหมือนกันนะ มันมี Extravaganza เข้ามานะครับ Alex Meleef Loyalty โอเคฮะ กระเป๋าไดมอนด์ไม่อยากใส่ครับ ไม่ค่อยชอบใส่บิงแบ็ค โอ้แต่มันสวยว่ะ แต่ไม่ใส่ มันดูรกหูรกตา Sure.